อ้าวหวัดดีหน่อย ของแท้ครับ
หวานหวานน้อย เสียงหวานหวานหน่อย เสียงเหมือนสองเพชร
ครับผม พบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็วันนี้เรามีภารกิจ มีผู้ใหญ่ใจดี มาเลี้ยงโต๊ะจีนอาหารช้างอยู่วัดป่าหนองพยอมนะครับ เราพาแม่ใหญ่มานะครับนี่ แม่ใหญ่เราโอ้เบาๆลูกเบาๆแม่ใหญ่ตัวใหญ่ด้วย นิ่มมากเลยนะครับ นี่ลงรถนี่นิ่มมากเลยนะครับนี่ วันนี้วันนี้เนาะทางนี้เนาะ นี่นี่นี่ มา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 วันนี้เนาะ เร็ว เจ๊ซอเที่ยงขึ้น ครับผม มีอยู่หลายเชือกนะครับ อยากเตะไว้ลอย เดิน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 ครับเดิน ไปไปไปไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่นี่ เดินเร็ว ไป พังนิโค
เอ๊ะแดงคือรุ่น
เอามาถึงนานยังครับ
ทำนานแล้วครับผม
โอ้ ทำไมตัวแดงๆอย่างนี้เนาะ
ตัวแดง โนนดินแดงอยู่โนนดินแดง
เป็น เป็นสร้างแดงเลยครับ
แดงจากเผือกจากเผือกครับผม
สร้างเพื่อครับ
เฮ้ยพูดอะไรได้ไป
ลูกชายเพิ่นอยู่ไส
ฮะ
ลูกชายเพิ่นดิอยู่บ้านบ่
ลูกชายอยู่บ้านครับลูกชายอยู่บ้าน
อืมติดหรือยังครับนี่
ไม่รู้เหมือนกันเด้อ ก็อยากให้ติดนั่นแหละ
ทับยังครับ ทับยังนี่
ทับแล้ว
ทับนานยัง
ตัวล่าสุดได้ ตัวล่าสุดเพิ่งได้สองเดือน แต่ตัวก่อนได้หนึ่งปีแล้ว
พ่อเดิม
พ่อเดิมพ่อเดิม
พ่อเดิมครับผม
เอ้า ดี
ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับมาเลี้ยงโต๊ะจีนช้างนะครับนี่วันนี้ พลายทองแท้ มดแดงมาไปใส่
ร้อยกิโล
ไปเลยไปหาหมูเขาเลย นู่นคือพลายทองแท้นะครับนี่ กำลัง เก็บกวาดทำความสะอาดนะครับ อ้าวหวัดดีหน่อย ของแท้ครับ
หวานหวานน้อย เสียงหวานหวานน้อย เสียงเงินสองเพชร ขอเสียงแบบลูกคอหน่อย
ก็เราต้องขาด ขาดผู้ใหญ่คนนี้ไปไม่ได้นะครับ นี่ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จริง ๆ นะครับผู้ใหญ่
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ใหญ่
คุณยายผีบ้าครับ
หัวหน้าหัวหน้าทีมงาน
ครับผมหัวหน้าครับ
แต่หัวหน้าทีมงานสตาร์ทรถก็ไม่ติดในมองหาใครก็ไม่เห็นเลย
สกรอนซอกกับพอเหรอ
อ่ะลุงก็มาแล้วก่อนเนาะ เขามาก่อนอุ๊ตายแล้วกู
ก็มาอยู่กันทั้งหมดกี่เชือกนี่ ฮะคุณเท่า
สิบห้าตอนนี้มาแล้วสิบห้าครับ
สิบห้าเชือกนะครับ
มากี่เชือก
มี
ห้าเชือกนะครับผม
พระอาจารย์
ห้าเชือกครับวันนี้
หลวงปู่เกศแก้ว พระฤาษีหลวงปู่เกศแก้วมาเลี้ยงอาหารโต๊ะจีนช้างนะครับนี่
ทิ้งไว้เป็นไงจะบื้อกี่
นี่ครับผม หลวงปู่ฤาษีเกศแก้วนะครับ
นี่ไว้อันนี้ไว้เลี้ยงกาเจ้าเสกนะ
สาธุ พี่หนุ่มเสก
ใครได้ ใครได้บ้าง
ผม
นอกจากเลี้ยงอาหารแล้วนะคะ ยัง
สงสัยมีอยากได้รางวัลนะครับผม
มีค่าขนมด้วยนะคะ
อยากได้รางวัลนะครับผม
ปู่ฤาษีให้ค่าขนมด้วย อ๋อขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาช่วยเหลือช้าง อาหารช้าง ทั้งเมตตาให้ค่าอาหารช้างด้วยนะคะ มีอาหารช้างมีค่าขนมด้วยนะคะ อ๋อขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณจากใจ ขอบคุณนะคะ จากจากใจเลยนะคะ นี่นะคะ แม่ใหญ่ของเราได้ไปหลายงานแล้วหมานด้วยวันนี้ ค่ะ ตอนนี้ก็ทานอาหารนะคะ มีอาหารครบห้าหมู่เลยนะคะ มีกล้วย มีอ้อย มีสับปะรดนะคะ มีข้าวโพด แม่ใหญ่ของเรานะคะ มาร่วมงานหลายงานแล้วนะคะนี่ โอ้ ยืนข้างๆหนุ่มหล่อนะคะ พี่ขวัญ
ในกระทะนักทักเราขึ้นกว่ากินนะ เจ๊จ้ามือเด้อ
พี่ขวัญนะคะที่
ไปตัวไงเลย
หนุ่มเสก แม่ใหญ่ของเราวันนี้อิ่มน้ำสำราญนะคะ ที่ควานหมายก็ไม่ได้ขี่ช้างนะคะ มา มาร่วมงาน ให้น้องชายขี่นะคะ ค่ะเป็นบรรยากาศในงานมาฝากค่ะ ช้างหล่อช้างสวยมากันเยอะมากเลยนะคะ
เป็นร้อยไร่สามสี่ร้อยห้าร้อยไร่
อาหารการกินนะคะ บริบูรณ์
รับ
ครบถ้วนนะคะ ห้าหมู่ มีเยอะโดยเฉพาะสับปะรดนะคะ ก็ขอบคุณท่านปู่ฤาษีเกศแก้วนะคะนำอาหารช้างมาเลี้ยงช้างหลายๆเชือกเลยนะคะ อยู่ที่ที่พักสงฆ์ป่าหนองพยอมนะคะ ช้างได้อิ่ม ควานได้อิ่มนะคะ เอาค่าขนมให้ควานด้วย แล้วก็มีมอบข้าวสารด้วยนะคะ พ่อไหมนะคะ วันนี้เอาสายสิริมงคลมานะคะ ดอนะคะถือว่าสิริมงคลเนาะไปด้วย เป็นภาพที่น่ารักน่าประทับใจมากเลยนะคะ น้องป้อนอาหารช้างนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจบุญมากเลย ก็อยากให้มีอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ อยากให้มีอย่างนี้บ่อยๆ กำลังใจด้วยสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเป็น ผู้ใจบุญนะคะ มาเลี้ยงอาหาร อยู่ที่ วัดบ้านแม่ควานนะคะ ก็จะมีช้างทีมงานหนุ่มเสก รวมถึงช้างอีกหลายๆเชือกแม่ใหญ่ของเราก็มานะคะ จากปู่ฤาษีเกศแก้วแล้วก็ทีมงานและคณะนะคะ นี่แม่ใหญ่ของเราก็มานะคะ ก็ท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ พวกเราชาวช้างทำคลิปดีๆกันต่อไปนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณคุณปู่ฤาษีเกศแก้ว และคณะสายบุญที่มาเลี้ยงอาหาร ทั้งช้างทั้งควานในวันนี้นะคะ ก็ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ วันนี้ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ